แล้วก็พอดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็พอดีญาติ อ่าท่านหนึ่งนะฮะก็แต่งงานนะฮะลูกลูกชายนะฮะกับลูกสะใภ้นะฮะก็จริงๆคุณแม่ก็แบบว่าเขาเกรงใจนะครับพอดีมาแจกการ์ดที่บ้าน เราก็จริงๆก็เกรงใจอ่าญาติด้วยนะครับ ก็ไปร่วมงานนะฮะก็เดี๋ยวนี้ที่แถวพระรามสามก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะสมัยก่อนอย่างร้านอาหารที่ที่เราไปทานเนี่ยนะฮะอ่า River Bistro เนี่ยนะครับอ่าอ่า ที่ที่ไปทานอยู่น่าจะตึก เอส วี City นะฮะสมัยก่อนจะเป็นร้านบัว แล้วก็ตอนนี้อ่าเปลี่ยนเป็นร้านเนี่ยฮะ River Bistro นะฮะก็ไปหาที่จอดนะฮะแล้วก็ทีแรกก็นึกว่าคุณแม่พอจะเดินไหวนะครับ ก็ให้ให้เดิน ก็ทีแรกนึกว่าจะเดินเข้าไปที่โรงแรม River Front หรืออะไรต่างๆก่อน แล้วก็พอดีร้านอาหารจะอยู่ริมน้ำเสร็จแล้วคุณแม่เดินไม่ไหวก็เลยเอ่อต้องวิ่งไปเอารถเข็นนะฮะรถเข็นพอดีผมจะไว้ที่หลังรถนะฮะก็มาให้คุณแม่นั่งแล้วเข็นไปคุณแม่บอก สงสารเฮาเลยนึกว่าไม่งั้นก็จะอยู่บ้านบอกไม่เป็นไรหรอกไหนๆเราก็มาก็มีน้าชายกับน้าสาวมาด้วยก็ช่วยกันเข็น ก็พาคุณแม่อะไรคุณแม่ก็ดีใจก็ได้คุยกันนะฮะก็นั่งประมาณเกือบสองชั่วโมงได้นะครับ เพราะว่าเขาจัดเดี๋ยวนี้ อ่าเน้นจัดช่วงเที่ยงก็ดีนะครับ ผมว่านะครับ ก็เราจะได้ช่วงเย็นๆเราก็จะได้พักผ่อนได้ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ ก็พักผ่อนแล้วก็อ่าวันจันทร์ก็ไปทำงานได้ใช่ไหมครับ ก็ก็ดีไปอีกแนวทางหนึ่งใช่ไหมฮะก็น่าสนใจดีก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ก็นั่งนั่งคุยกับญาติญาติคนรู้จักนะฮะไม่ได้เจอกันมานาน ก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรต่างๆ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เลยขออนุญาตฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะงาน พี อาร์ ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ที่ผมรักกันนะครับ ก็ได้รับความเมตตากรุณาจาก ขอเริ่มที่ออนไลน์ก่อนนะครับ ก็ท่านพี่เปิ้ลนะครับ แล้วก็ทางหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ออนไลน์นะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณพี่เปิ้ลกับทางหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ด้วยนะครับ ออนไลน์นะครับ ที่ท่านช่วยลงข่าวให้ทางเว็บไซต์นะครับ แล้วกราบขอบคุณท่านพี่แป๋วนะครับ ท่านชุติมนต์นะครับสีขำนะครับ แล้วก็ทางบ้านเมืองออนไลน์ด้วยนะครับ ที่ช่วยให้ความเมตตากรุณาเอ็นดูผมมาเสมอมานะครับ พี่แป๋วนะครับ ก็พี่สาวใจดีท่านหนึ่งก็ช่วยลงข่าวให้ที่บ้านเมืองออนไลน์นะครับ แล้วก็ท่านพี่ปู่นะครับ และเครือคอหุ้นนะครับ ออนไลน์นะครับ ท่านก็ช่วยลงข่าวให้ นะฮะที่ทาง เครือคอหุ้นออนไลน์ให้นะครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านพี่ปู่ด้วยนะครับ พี่ชายใจดีท่านหนึ่งนะครับ พี่เปิ้ลด้วยนะครับ ที่โลกวันนี้นะครับ ท่านให้ความเมตตากรุณากับผมเสมอมานะครับ บางทีผมก็ขออนุญาตฝากภาพข่าวให้พี่เปิ้ลช่วยลงให้นะครับ ท่านก็ให้ความเมตตากรุณาเสมอมาต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับ พี่เปิ้ลพี่ปู่นะครับ พี่แป๋วนะครับ แล้วก็ทางหนังสือพิมพ์ผมก็ฝากให้ท่านพี่อ้นนะครับ แล้วก็ทางหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ช่วยลงให้นะครับ ท่านก็เป็นพี่สาวที่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็ ช่วยให้ความเมตตากรุณากับผมนะครับช่วยลงข่าวให้ของทางหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตากรุณาจากพี่ชายใจดีท่านหนึ่งนะฮะพี่ณนะครับและก็ทางหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับท่านก็ช่วยลงข่าวให้เมื่อเอ่อฉบับล่าสุดเนี่ยนะฮะก็อาจจะวางแผนวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องกราบขอบคุณทางท่านพี่ณด้วยนะครับพี่ชายใจดีของผมอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องกราบขอบคุณท่านเลิกฤทธิ์นะครับแล้วก็แวดวงสังคมข่าวนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณท่านเลิกฤทธิ์นะครับแล้วก็ทางคอลัมน์แวดวงสังคมข่าวนะครับแล้วก็ ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นที่สุดเลยนะครับวันนี้เช้าวันนี้นะครับก็มีการลงข่าวภาพข่าวที่ผมส่งด้วยนะครับ ของทางอ่าคอลัมน์ท่านเลิกฤทธิ์นะครับที่แวดวงสังคมข่าวนะครับแล้วก็ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะฮะที่ให้ความเมตตากรุณา และเอ็นดูกับผมเสมอมานะครับต้องกราบขอบคุณนะครับก็ต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านนะครับพี่อ้นนะครับแล้วก็ทางหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับพี่ณนะครับ <coughs> ขอประทานโทษนะครับพี่พี่ณนะครับแล้วก็ทางหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับแล้วก็ท่านเลิกฤทธิ์นะครับอ่าคอลัมน์แวดวงสังคมข่าวนะครับทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับก็เหมือนกับอ่าได้ได้ได้แสดงศักยภาพในการยังว่าเรายังพอทำ พี อาร์ ได้แล้วก็ได้รับความเมตตากรุณาจากท่านพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ช่วยลงข่าวให้อย่างออนไลน์อย่างโลกวันนี้ของทางท่านพี่เปิ้ลช่วยลงข่าวให้อย่างทางท่านพี่แป๋วนะครับช่วยลงข่าวให้ทางบ้านเมืองออนไลน์ท่านพี่ปู่นะครับช่วยลงข่าวให้จากเครือคอหุ้นออนไลน์นะครับแล้วก็ทางหนังสือพิมพ์ก็ได้ทางท่านพี่อ้นนะครับและทางหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับท่านพี่ณนะครับและทางหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับแล้วก็ท่านเลิกฤทธิ์นะครับจากแวดวงสังคมข่าวนะครับคอลัมน์นะครับที่ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะฮะเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมจะมีความสามารถพอจะมีความสามารถบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะถ้าถ้าเป็นงานด้าน พี อาร์ พอพอไหวนะครับเป็นงานด้านข่าวพอพอได้นะครับแต่ถ้าเป็นงานด้านอื่นผมทำไม่ได้เลยนะฮะให้ผมไปขายกับข้าวให้ผมไปซื้อของในตลาดมาทำกับข้าวผมผมไม่มีความสามารถจริงๆซึ่งตอนนี้รายได้มันหายากแต่จริงๆถ้าทำกับข้าวได้ก็ดีใช่ไหมฮะแต่ผมจะไม่มีความถนัดในด้านอื่นแต่ถ้าด้านด้าน พี อาร์ ก็พอมีประสบการณ์ที่เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการทำข่าวเสร็จแล้วก็ได้มีรู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวงการสื่อสารมวลชนใช่ไหมครับแล้วพอเราผันตัวเองมาทำ พี อาร์ เราก็ยังได้รับความเมตตากรุณาจากพี่ๆน้องๆคุณอาและเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับผมนะครับก็ขออนุญาตฝากข่าวฝากภาพข่าวฝากข่าวเนื้อข่าวอะไรต่างๆใน ในทางของทาง อ่า บริษัทที่เราเคยเป็นที่ปรึกษาอย่าง ไอ อี ซี Bistel อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าช่วยทำงาน พี อาร์ ให้กับหลายๆค่ายนะครับ อย่างบริษัท อ่า Beverly Hills Polo Club นะครับ โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษคลิกนะฮะ ที่สมัยก่อนได้มีโอกาสได้ช่วยทำข่าวให้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สนุกไปอีกแบบนึงนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นงานที่เรารักกันนะฮะ แล้วเราก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุด และที่สำคัญต้องกราบขอบคุณท่านพี่ๆนักข่าวนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้ความเมตตากรุณานะครับ ช่วยสนับสนุนภาพข่าวหรือเนื้อข่าวของเรานะครับ ต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับ ผมก็พยายามทำเต็มที่นะฮะ ผมก็พยายามชูศักยภาพของเราให้มากที่สุดใช่ไหมครับ นอกจากงาน พี อาร์ แล้วก็จะเป็นงานวิทยุใช่ไหมครับ ที่เราก็รักนะฮะ แล้วก็งานสกู๊ปข่าวเขียนข่าว เพราะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำแบบเต็มตัวเหมือนกับสมัยก่อนที่ดูทั้ง section ยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มาเขียนเป็นสกู๊ปข่าวที่ทางหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับ ก็ใช้สกู๊ปมิสเตอร์เฮานะครับ สกู๊ปข่าวพิเศษนะครับ ที่เขียนส่งให้เป็นต้นฉบับในแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณทางหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจด้วยนะครับ ที่ให้ความเมตตากรุณากับผมเสมอมานะครับ ต้องกราบขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ งาน อ่า ฝากงานนิดนึงนะครับ ก็ Thailand Smart Money นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ที่จัดที่กรุงเทพนะครับ อ่า บี ซี ซี Hall นะครับ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ นะครับ ที่ชั้น ห้า นะครับ ก็จะเริ่มงานวันที่ แปดถึงสิบ อ่า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดือนหน้าแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้าร่วมงาน Thailand Smart Money นะครับ ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนทุกๆปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ มีแบงก์นันแบงก์บริษัทประกันนะครับ ก็แล้วก็บริษัทอื่นๆนะครับ เข้าร่วมงาน Thailand Smart Money นะครับ ก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับ อาจจะอ่าหาหาที่จอดรถยากนิดนึง แต่ว่าพอไปในงานแล้วเราก็อุ่นใจสบายใจได้โปรโมชั่นเงินฝากที่ดีนะฮะ เงินกู้ต่างๆที่น่าสนใจซื้อประกันซื้ออะไรต่างๆได้นะครับ ในวันที่ แปดถึงสิบ อ่า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบหก เนี่ยนะฮะ ก็อีกไม่กี่วันนี้นะครับ เดือนธันวาคมนะครับ กับงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับ เป็นงานอีเวนต์ใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ Thailand Smart Money นะครับ ครั้งที่ สิบสี่ กรุงเทพนะครับ บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า นะครับ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ การเดินทางสะดวกมากเลยนะครับ จะขับรถไปเองก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าก็ได้ รถไฟใต้ดินก็ได้ รถสาธารณะก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปได้หลากหลายเส้นทางเลยนะครับ กับงาน Thailand Smart Money นะครับ